ชายคนหนุ่มคนหนึ่งนะ อยากซื้อแท็บเล็ตเครื่องใหม่ แกก็ไปหาข้อมูลทางเน็ตนะ หาข้อมูล จากหลายที่หลายแห่ง สุดท้ายก็ได้ข้อสรุปว่าเนี่ย ซื้อทางแอป ของร้านออนไลน์ยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่ง จะได้ราคาดีที่สุด แอปนี้เขาก็มี โปรโมชั่นนะ วันที่6เดือน6จะได้ราคาลดพิเศษ เดี๋ยวก็รอนะจนถึง เช้าวันที่6เดือน6แต่เช้าเลยนี่ก็เข้าแอป แล้วก็ กดโน่นกดนี่เพื่อจะได้ส่วนลด เขาเรียกว่าโค้ดลดนะ สุดท้ายก็ได้แอป เครื่องที่ถูกใจคุณภาพดี ราคาก็พิเศษ ก็ดีใจนะที่ได้ เครื่องที่ คุณภาพดีคุ้มราคา โอนเงินไปเรียบร้อยแล้วก็รอ เขาส่งเครื่องมาให้ เช้าวันนั้นก็รู้สึกอารมณ์ดีนะ แต่ตอนบ่ายเนี่ยก็ลองเข้าแอปเดิมดู ทีแรกคิดว่าเข้าเล่นๆ ปรากฏไปเจอ เขาเสนอขายแท็บเล็ต รุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกัน ราคาถูกกว่าเพราะมัน มี flash sale นะ ลดพิเศษ ก็แถมส่วนลดโน่นส่วนลดนี่ คำนวณดูแล้วนี่โอ้ มันลดมากกว่าที่ เราซื้อเมื่อเช้าสินะ รวมแล้วนี่ราคาต่างกันเป็นพันเลย พอรู้แบบนี้นี่ใจเสียเลยนะ หดหู่เลย รู้สึกเสียดายเงิน ที่ ซื้อของแพงกว่า เป็นพันเลย แล้วก็รู้สึกผิดด้วยนะ ว่าไม่น่าใจเร็วด่วนได้เลย ถ้าไม่รีบซื้อตอนเช้ารอสักหน่อยตอนบ่ายนี่โอ้ จะจ่ายน้อยลงไปต้อง1,000ของคุณภาพ ชนิดเดียวกัน เสียความรู้สึกมากเลยนะ ทั้งเสียดายเงินแล้วก็รู้สึกผิด โมโหตัวเองนะที่ รีบร้อน ที่จริงก็ไม่ได้รีบร้อนนะเพราะว่า ตั้งท่าจะซื้อมาหลายวันแล้วแต่ไม่ได้ซื้อ คอยหาข้อมูล จนกระทั่งแน่ใจว่าจะซื้อ จากแอปเนี่ยฮะวันที่6เดือน6นี่ได้ราคาดีแน่ แต่ไม่คิดว่าตอนบ่ายราคานี่มันจะดีกว่านี้ จะดีกว่านั้นนะ เรียกว่าใจคอห่อเหี่ยวเลย ทำอะไรไม่ได้เลยวันนั้นน่ะ แล้วก็นึกถึงแท็บเล็ตนะที่จะมาถึงในวันสองวันข้างหน้าเนี่ย ก่อนหน้านี้คิดว่า จะใช้แท็บเล็ตเครื่องนี้อย่างมีความสุขเพราะว่าคุ้มค่าคุ้มราคา แต่ตอนนี้ไม่ใช่อย่างนั้นละ แล้วคิดไว้ว่าเนี่ยเปิดเครื่องแท็บเล็ตเครื่องนี้ใช้ทีไรก็คงจะรู้สึก เสียใจ นะที่ ราคาแพง แล้วก็ อดไม่ได้ที่จะโมโหตัวเองทุกครั้งที่ใช้เครื่องนี้ว่า ใจเร็วด่วนได้ ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเลยนะ ทั้งที่ เครื่องนั้นเนี่ย ถ้ามาถึงมันก็คงเป็นเครื่องที่ใช้การได้ดีเครื่องใหม่ แต่พอพบว่า สามารถจะซื้อได้ถูกกว่านี้เป็นพันเนี่ย ไอ้ความเสียดายเงินเนี่ยถึงขั้นว่าเนี่ย จากนี้ไปก็คงจะใช้เงินให้น้อยลงกินให้น้อยลง เพื่อชดเชยกับ1,000 บาทที่ เสียไป นะ ที่จริงก็ซื้อได้ของถูกนะ แต่ที่ทุกข์เพราะว่า มันมีเครื่องที่ถูกกว่า อันนี้เป็นความทุกข์ของ คนจำนวนไม่น้อยนะ ทั้งที่ได้ของดีราคาถูก แต่พอรู้ว่ามีของที่ราคาถูกกว่า แม้จะเป็นของดีเท่ากันเนี่ยกลับรู้สึกเป็นทุกข์ ทำอะไรไม่ถูกเลย จะตอบก็บอกว่าเนี่ยไม่สามารถจะ move on ต่อไปได้เลยนะวันนั้นทั้งวัน move on ก็คือว่า เดินไปข้างหน้า เพราะใจมัน วนเวียนอยู่กับ เงินที่ จ่ายเพิ่มไป หรือเงินที่เสียไปเป็นพัน ที่จริงถ้าว่าเขา ลอง เตือนใจสักหน่อยนะว่าเนี่ย ให้รู้จักพอใจสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้ ก็จะทุกข์น้อยลงนะ อันนี้เป็นคาถาของนักช้อปปิ้งเลยนะ โดยเฉพาะคนในยุคนี้ ต้องรู้จักพอใจสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้ เพราะถ้าไม่พอใจสิ่งที่มีไม่ยินดีสิ่งที่ได้มันจะทุกข์ เมื่อพบว่า คนอื่นก็ซื้อได้ถูกกว่าหรือเมื่อพบว่า มันมีที่อื่นขายได้ถูกกว่า หรือบางทีที่เดียวกัน แต่ว่าแค่เวลาผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงนี่ จะซื้อได้ถูกกว่า อันนี้ก็เป็นเพราะเปรียบเทียบด้วยนะ คนเราพอใจสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้เนี่ยยากเพราะว่าชอบเปรียบเทียบ เปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้หรือเปรียบเทียบ ระหว่างเครื่องเรา ตอนนี้กับเครื่องที่เขาขาย ตอนบ่าย คนเราถ้าเปรียบเทียบเนี่ยเปรียบเทียบไม่เป็นนี่ทุกข์นะ ตอนนี้ได้ของดีแต่ก็ยังทุกข์ เพราะพอเปรียบเทียบไม่เป็นก็ไม่รู้จักยินดีสิ่ง ไม่รู้จักพอใจสิ่งที่มีไม่รู้จักยินดีสิ่งที่ได้ซึ่งก็คือสันโดษนั่นเอง และบ่อยครั้งเราก็มักจะโทษตัวเองนะไม่น่าเลย ฉันน่าจะรอ ให้นานกว่านี้สักหน่อยแทนที่จะซื้อเช้าก็มาซื้อบ่าย ไอ้คำว่าไม่น่าจะไม่น่าจะนี่มัน ทำร้ายผู้คนมาเยอะแล้วนะ ไม่น่าเลย น่าจะทำอย่างโน้นน่าทำนี้มีประโยชน์นะถ้าหากว่าเอามาใช้กับ สิ่งที่เป็นปัจจุบันหรือสิ่งที่จะทำในอนาคต เช่นเราจะเดินทางไปเชียงใหม่ อาจที่ว่าไม่น่าเดินทางด้วยรถไฟเลย มันแพงเราน่าจะเดินทางด้วยเครื่องบิน คิดแบบนี้เนี่ยนะมันมีประโยชน์นะถ้ามันเป็นเรื่องที่ ยังไม่เกิดขึ้นเป็นเรื่องการวางแผน แต่อะไรที่ทำไปแล้วเป็นอดีตไปแล้วนี่ ไอ้คำว่าไม่น่าจะนี่มันจะกลายเป็นตัว ทำร้ายจิตใจของเรา เพราะมันทำให้เราไม่ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว ซื้อไปแล้ว ก็ ลงโทษตัวเอง เพราะเขาไม่น่าจะนี่แหละ งั้นเรารู้จักนะใช้คำว่าน่าจะหรือไม่น่าจะให้มันถูกเวลามีประโยชน์แต่ถ้าใช้ไม่เป็นนี่ มันมีแต่ ซ้ำเติมเพิ่มทุกข์ ฉันน่าจะอยู่ ดูแลแม่ เมื่อคืนนั้น ฉันไม่น่ากลับบ้านก่อนเลย ก็เลยไม่ได้ดูใจท่าน แล้วก็มาโทษตัวเองว่าฉันไม่น่าเลยไม่น่าเลย ฉันไม่น่าอนุญาตให้ลูกไป เชียงใหม่เลย เพราะถ้าแม่อนุญาตไปเขาก็ไม่ประสบอุบัติเหตุจนพิการ โทษตัวเอง ทั้งที่ตอนนั้นแต่ใครจะรู้นะว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะ กับลูกชาย ก็ในเมื่อเขามีเหตุผลที่จะไป แล้วก็ไม่น่าจะมีอันตรายอะไรก็เป็นธรรมดาที่จะอนุญาตเข้าไป แต่พอไปแล้วเกิดอุบัติเหตุมันก็ไม่ใช่ความผิดของเรา ที่อนุญาตเข้าไป แต่หลายคนก็จะโทษตัวเองเป็นเพราะฉันอนุญาตให้เข้าไป ก็เลยต้องไปประสบอุบัติเหตุ ก็โทษตัวเอง คนเราเมื่อทำอะไรเนี่ยแม้จะมีผลที่ไม่ประสงค์เกิดขึ้นเนี่ยอย่างน้อยเราควรจะยอมรับ สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะไม่งั้นมันจะเป็นการซ้ำเติมเพิ่มทุกข์ให้กับตัวเอง ซื้อของแต่ว่า ดันไปซื้อของแพง เพราะว่าเรามีข้อมูล เท่านั้นเอง ว่าคิดว่าเป็นของที่ดีที่สุดและราคาเท่านี้ก็ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้ แต่เมื่อมันไม่ใช่ก็ยอมรับ ให้ลองคิดดูนะถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมรับเราเอาแต่โทษตัวเองก็ไม่น่าซื้อเลย น่าจะรอสักหน่อยหรือเราไม่รู้จักพอใจสิ่งที่มีในสิ่งที่ได้ มันคุ้มหรือเปล่านะกับความ ทุกข์ที่เกิดขึ้น ถ้าว่าเราซื้อของแพงแต่ตัดใจได้ มันก็ไม่เสียหายอะไร ที่จริงเนี่ย เราต้องรู้จักฝึกใจนะ ฝึกใจ ยอมรับฝึกใจตัดใจ แม้ว่าจะจ่ายของแพง หรือซื้อของแพง แต่เมื่อเราพิจารณาใคร่ครวญดีที่สุดแล้ว ก็ยัง ซื้อของแพง ก็ ควรฝึกตัดใจ เพราะว่าในชีวิตเราเนี่ยเราจะเจอ กับอะไรที่มันแย่กว่านี้เยอะ ยิ่งดีนะ จ่ายของแพง แต่ยังได้ของมาใช้ ดีกว่าถูกเขาโกงเงินโดยที่ไม่ได้อะไรเลย และชีวิตคนเรานี่ นะหรือว่าคนปัจจุบันนี่มันมีโอกาสที่จะถูกโกง อย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วโกงแบบหนักๆด้วย ใครที่มีเงินอยู่ในธนาคารนี่ก็ต้องทำใจนะว่า อย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตนี้ก็อาจจะต้องถูก มิจฉาชีพเขาแฮ็กเอาเงินไปกวาดจนเกลี้ยงบัญชี หรือมิฉะนั้นก็ถูกเขาหลอกให้โอนเงิน ไปเป็นจำนวนมากอย่างที่เล่าเมื่อวาน ถ้าเราไม่รู้จักตัดใจหรือทำใจ เพราะใจของแพง ราคาแค่พัน และถึงเวลาที่เราสูญทรัพย์ไปมากมายเราจะทำใจอย่างไร สำหรับผู้ใฝ่ธรรมเนี่ย เขาก็จะมองว่านี่เป็นเครื่องฝึกใจนะ ฝึกใจให้รู้จักปล่อยรู้จักวาง เพราะว่า มันมีเรื่องที่จะต้องปล่อยต้องวางอีกเยอะเลย แล้วจะไม่ฝึกตอนนี้ แล้วจะไปฝึกตอนไหน นะ คิดเอาก็ไม่ได้นะ คิดเอาว่าถ้าฉัน สูญเสียทรัพย์ฉันจะทำใจได้เพราะว่าทรัพย์เป็นของนอกกาย ไอ้ความคิดกับการปฏิบัตินี่มันคนละเรื่องกัน แต่ว่าถ้าไม่เพียงแต่คิด แต่ว่า หาประโยชน์จากประสบการณ์ เช่นเจอความสูญเสียหรือว่าเจอความผิดพลาด ซึ่งในกรณีมันก็ไม่ใช่ความผิดพลาดนะ เพราะว่า ตั้งใจ หาข้อมูลมา พอสมควรแล้ว แล้วก็ไม่ใช่ว่ารีบซื้อนะแต่ว่ารอ เป็นอาทิตย์เลยจนถึงวันที่6เดือน6เพียงแต่ว่า พ่อค้าเขามีลูกเล่นนะแบบที่เรานึกไม่ถึงมากกว่า นะ แต่ก็เป็นโอกาสดีนะในเมื่อเรา คิดว่า จ่ายเงิน มากไป ควรจะจ่ายน้อยกว่านี้ ก็ถือว่า เป็นแบบฝึกหัดให้เรารู้จักปล่อยรู้จักวาง อย่างน้อยๆก็ ดีกว่า สูญเสียทรัพย์ นับหมื่นนับแสน ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นกับทุกคนอยู่แล้ว ไม่ช้าก็เร็วอยู่ที่เมื่อไหร่เท่านั้นแหละ เพราะมันเป็นธรรมดาโลกนะ อาจจะเสียทรัพย์เพราะถูกโกง หรือเพราะถูกมิจฉาชีพกวาดเอาไป หรือเพราะว่าไฟไหม้น้ำท่วม หรือเพราะเจ็บป่วยต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก หรือเพราะไปค้ำประกันใครแล้วก็เขาเกิดเบี้ยวแล้วก็ต้องจ่ายแทน นี่คือความจริงของชีวิตในยุคปัจจุบันที่ทุกคนต้องเจอ แต่เจอยังไงใจจะไม่ทุกข์นะก็ต้องอาศัยการฝึกปล่อยวาง และ จะฝึกปล่อยวางแล้วก็ต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ ก็ถือว่าโชคดีที่ยัง เสียไม่มากก็ได้ฝึกปล่อยวาง ยังไม่ยากลำบากอะไรแต่มันจะทำให้เรามีประสบการณ์ในการปล่อยวางมากขึ้น ปล่อยวางด้วยการยอมรับนะว่ามันเกิดขึ้นแล้วบ่นโวยวายตีโพยตีพายก็ไม่เกิดอะไรขึ้น พูดถึงชายหนุ่มคนนี้เนี่ยแกก็มา ใคร่ครวญนะ ว่า เวลาจะซื้อของอะไรเนี่ย แกจะหาข้อมูลมากทีเดียว โดยเฉพาะถ้าเป็นของราคาเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยจะหาข้อมูล ค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ต ใช้เวลานานมาก แล้วแกก็รู้นะว่า มันเสียเวลา แล้วแกก็รู้ว่า บ่อยครั้งมันทำให้เกิดภาวะละล้าละลัง จดจดจ้องจ้อง ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงจะซื้อหรือไม่ซื้อดี ไอ้ภาวะแบบนี้มันก็เป็นความทุกข์แบบหนึ่งนะ มันไม่ใช่แค่เสียเวลามันเสียอารมณ์ด้วยแล้วก็เสียโอกาส ในการที่จะมีชีวิตอย่างมีความสุข ระหว่างการซื้อของถูก แต่ว่าเสียเวลา ละล้าละลังจับจดจดจ้องจ้องเสียโอกาสในการ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเนี่ย บางทีอาจจะไม่คุ้มนะเมื่อเทียบกับการซื้อของแพงขึ้นอีกหน่อย แต่ว่าไม่เสียเวลา ไม่ต้องเกิดภาวะละล้าละลัง จับจดจดจ้องจ้องเอาแน่เอานอนตัดสินใจไม่ถูก มีเวลาที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่ไปเสียเวลากับภาวะ ละล้าละลังแบบนั้น ประหยัดเงินแต่ว่าเสียเวลา เสียอารมณ์เสียโอกาสมีความสุขบางทีก็ไม่คุ้มนะ เพราะฉะนั้นบางทีเราต้องรู้จักตัดใจบ้าง เอาวะ ในเมื่อ หาข้อมูลพอสมควรแล้วนะไม่ใช่ไม่หา แต่ว่าไม่ไปเสียเวลากับมันมาก แต่เขาก็รู้นะว่ามันไม่ดีนะอย่างที่บอกเสียเวลาเสียอารมณ์เสียโอกาส แต่มันห้ามใจไม่ได้สักทีนะ เขาก็รู้นะว่ามัน ไม่ดี เหตุผลมันบอกว่า ทำนี้ไปทำไมเสียเวลา เสียโอกาสที่จะมีชีวิตอย่างมีความสุข แต่มันเลิกไม่ได้ใจมันไม่ไปเพราะอะไรเพราะเสียดายเงิน ถ้าเกิด ซื้อไปแล้ว บอกว่ามีของถูกกว่าก็จะเสียใจ ก็เลย เกิดภาวะ ที่ว่าเนี่ยจะซื้ออะไรนี่ มีความเครียดเกิดขึ้นในการหาข้อมูล อันนี้แสดงเลยนะว่าคนเราเนี่ยแม้ว่าจะรู้เอาว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรควรอะไรไม่ควรแต่ว่า มันห้ามใจลำบาก รู้ว่าไม่ควรเสียเวลามาก กับเรื่องพวกนี้เอาเวลาไปทำสิ่งที่มีประโยชน์มีคุณค่าหรือหาความสุขดีกว่า แต่มันใจมันไม่ยอมอะ ลึกๆใจมันเสียดายเงิน มันก็ต้องยอมนะต้องฝึกใจให้มัน กล้า ตัดสินใจเด็ดขาดรวมทั้ง ยอมรับผลที่จะเกิดขึ้น กล้าตัดใจนะถ้าเกิดว่า จะต้องเมื่อพบว่าจ่ายของแพง ต้องทำอย่างนี้เท่านั้นแหละนะ ใจมันจึงจะได้รับการฝึกฝนให้โอนอ่อนผ่อนตาม เพราะไม่งั้นเนี่ย คิดยังไงก็ตาม แต่ใจมันไม่ยอม เหมือนคนเราเวลากลัว กลัวความล้มเหลวเนี่ย ทั้งที่ สมองและเหตุผลบอกว่ามันไม่มีอะไรไม่ต้องกลัวล้มเหลว เราก็เตรียมการมาดีแล้ว แต่ใจมันก็ยังกลัว จะทำไงถึงจะหายกลัวนะก็ต้องเจอความล้มเหลว หรือคนบางคนกลัวความมืดเนี่ยทั้งที่เหตุผลก็บอกว่าไม่มีอะไรน่ากลัวความมืด วัดนี้ปลอดภัยไม่มีอันตรายงูเงี้ยวเขี้ยวขอก็ต่างคนต่างอยู่แต่ใจก็กลัว ทำยังไงอ่ะ ก็ต้องยอมเผชิญความกลัว พอใจมันเจอความกลัวบ่อยๆมันก็เริ่มชิน แล้วค่อยๆหายกลัวไปเอง นี่เป็นการฝึกจิตนะ ฝึกจิตคือ กลัวอะไรต้องเจอกับสิ่งนั้นบ่อยๆเหมือนกับที่พระเจ้าเนี่ยตอนที่เป็นพระโพธิสัตว์ บำเพ็ญ เพียรในป่านี่กลัวเสียง ลมพัดกลัว เสียงกิ่งไม้ตกพื้น กลัวเสียงนกร้องในยามค่ำคืน แต่ที่พระองค์จะหนีนะพระองค์กลับยืนจัดอยู่ตรงนั้นน่ะ กลัวในอิริยาบถใดก็อยู่ในอิริยาบถนั้น บอกว่าในสุดก็หายกลัวนะ เวลาใจเราเนี่ยมัน ไม่ยอมรับกับ ประสบการณ์บางสิ่งบางอย่าง หรือว่ามันยังรู้สึกเสียดายเงิน ไม่ต้องการจ่ายแพง หรือรู้สึก ละล้าละลังเวลาจะซื้อของอะไร บางทีก็ต้องอาศัยการตัดใจนะ แล้วก็ ยอมรับผลที่เกิดขึ้น แล้วก็ฝึกใจปล่อยวาง เรียกว่าเป็นการกล่อมเกลา จิตใจ สมัยก็ต้องเตือนใจนะ ว่าถ้าปรารถนาความสุขจากการซื้อของ ก็ต้องเตรียมใจทุกข์ กับการซื้อของได้เลย คนเรามักจะมองเห็นแต่ด้านดีนะซื้อของฉันจะได้ของใหม่ มีความสุขการช็อป แต่ลืมไปว่าอะไรที่ให้ความสุขกับเราก็สามารถจะทำความทุกข์ให้กับเราได้ ของที่เราพอใจที่ได้ซื้อมาเมื่อเช้า ตกบ่ายมันกลับกลายเป็นตัวทิ่มแทงใจเรา เพราะมันกลายเป็นของแพงไปซะแล้ว อันนี้เป็นข้อเตือนใจคนเราได้อย่างดีเลยนะ สุขเพราะอะไรก็เตรียมใจทุกข์เพราะสิ่งนั้นได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีก็อย่าไปปล่อยใจเพลินกับ หรือเคยมีความสุขกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาก เพราะว่า วันดีคืนดีมันก็สามารถจะทำให้ใจเป็นทุกข์ได้ โดยเฉพาะ ผู้คนที่ปรารถนาความสุขจากการชอบจากการซื้อ นะโดยเฉพาะซื้อของถูกนี่ นะ ถ้าวางใจไม่ถูกมันก็จะ เจอความทุกข์ ชนิดที่ไม่คุ้มกับเงินทองที่